สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ในช่องคนไทยต้องได้ขับฟอร์ดนะครับ ก็ตอนนี้เรามีภารกิจนะครับ ส่งมอบรถลูกค้า คันด้านหน้านะครับ เป็นตัว Ford Everest V6 นะครับ นี่ครับ เราจะส่งมอบลูกค้าที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็โดยการเดินทางโดยการขึ้นรถสไลด์ไปนะครับ ลองดูก่อนครับ เดิมๆเรียบหรูครับคันนี้ Ford Everest V6 นะครับ อยู่ระหว่างการขั้นตอนการเตรียมการนะครับ ตรงนี้ นี่ครับปลายทางเราคือสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวผมขับรถตามไป แล้วก็ไปเจอลูกค้าพรุ่งนี้ที่ 9 โมงเช้านะครับผมที่บ้านลูกค้าระหว่างนี้รอการเอารถขึ้นนะครับนี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวทีมงานเราเอารถขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเรามีบริการนะครับ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ โชว์รูมเราอยู่ฟอร์ดจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ตัวเมืองเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถฟอร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Everest หรือ Ranger นะครับ ตกแต่งได้ทุกรูปแบบนะครับ ลูกค้าชอบไหนเราสามารถตกแต่งได้หมดนะครับแล้วก็เรามีบริการส่งรถให้กับลูกค้า แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไปเซ็นถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับนี่ครับ รอพร้อมอยู่เลยครับ คลิปอาจจะนานนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวระหว่างทางก็อาจจะมีไลฟ์สดอะไรไปด้วยนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวทีมงานรถขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเอารถขึ้นก็เดี๋ยวยังไงก็ ระหว่างเดินทางก็ไลฟ์สดไปด้วยดีกว่าเนาะก็ตอนนี้ก็เราก็รอรถขึ้นอย่างเดียวนี่ครับการจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะผ่านไม่ผ่านยังไงนะครับ ไฟแนนซ์ตอนนี้อนุมัติยากก็จริงครับ แต่เราก็มีช่องทางนะครับ เรื่องของการของเครดิตโชว์รูมนะครับ เครดิตโชว์รูมเราค่อนข้างดีครับทำให้ผลไฟแนนซ์เนี่ยมันผ่านง่ายกว่าเคสอื่นๆครับ ก็ต้องลองดูนะครับผมก็ต้องลองดูครับ ว่าการช่วยดันของโชว์รูมก็มีผลนะครับ ต่อการยื่นจัดไฟแนนซ์นะครับนี่ครับรถมาแล้วครับ เตรียมพร้อมขับขึ้นแล้ว นี่ครับ แม็กขอบ21นะครับ สวยๆหรูๆเลย คันนี้ตอนแรกจะแต่งนะครับ จะตกแต่งจะใส่ล้อแม็ก จะเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนโช้ค แต่ด้วย feeling นะครับ ลูกค้าอยากลองขับเดิมๆดูก่อนว่า เดิมๆแล้วเนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไง แล้ว ถ้าตกแต่งออกมาแล้วเนี่ย จะโอเคแบบไหนอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าเขาอยากลอง feeling เดิมๆดูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าจะแต่งยังไงเดี๋ยวกลับมาหากันอีกทีนึง เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันที่สุราษฎร์ธานีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ